พะยูนหลังขาวเล็กโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็อวดสายตาให้กับนักท่องเที่ยวนะคะจุดที่เห็นเนี่ยอยู่ที่ท่าเทียบเรือราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชนร่วมกันถ่ายรูปนานกว่า1ชั่วโมงก็สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเจ้าหน้าที่ดูแลท่าเทียบเรือบอกว่าบริเวณท่าเทียบเรือราไวย์เป็นแหล่งหากินของพะยูนที่ว่ายน้ำมากินหญ้าทะเลและแปลงทดลองพืชอาหารพะยูนซึ่งถูกกันเป็นพื้นที่รณรงค์ห้ามลอยกระทงลงทะเลเพราะว่าอาจจะไปกระทบกับพะยูนได้ ตำบลราไวย์ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลค่ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนประชาชนนะคะว่าขอความร่วมมือไม่ให้ลอยกระทงในบริเวณนี้แต่ก็พบนะคะว่ามีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวบางส่วนไม่ทราบเรื่องนำกระทงเข้ามาลอยลงทะเลก็แนะนำนะคะว่าให้ไปลอยยังจุดที่สามารถทำได้แล้วก็จุดที่ทางเทศบาลจัดเตรียมไว้ให้ซึ่งแต่ละคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีประชาชนที่เดินทางมายังท่าเทียบเรือและเห็นพะยูนก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ทุกคนได้มีโอกาสเห็นพะยูนตัวเป็นๆแล้วก็เห็นอย่างใกล้ชิดด้วยเป็นเวลานานสร้างความตื่นเต้นนะคะเพราะว่าไม่เคยเห็นใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนอยากให้มีการอนุรักษ์ไว้เพราะว่าเป็นสัตว์ทะเลที่หายากค่ะ